ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน วันนี้ Like สาระ Channel นำพาท่านผู้ฟังมารับฟังเรื่องราวดีๆ ในหัวข้อ ไม่เคยโดนไม่รู้ อย่าลบหลู่ อาการนี้โดนของแน่ 4 วิธีแก้คุณไสยท่านผู้ฟังครับไสยศาสตร์ เป็นศาสตร์แห่งความลึกลับที่คนทั่วไปให้ความสนใจ และเชื่อถือตามฐานานุรูป ที่แต่ละคนได้มีประสบการณ์สัมผัสมา ทั้งนี้โบราณอาจารย์ได้ให้ความหมายไว้ว่า เป็นลัทธิอันเนื่องด้วยเวทมนต์คาถา ซึ่งเชื่อว่าได้มาจากพราหมณ์ ที่มาของคำว่าไสยะ ในคำว่าไสยศาสตร์นั้น มีที่มาหลากหลายตามความเข้าใจของผู้ที่อธิบาย เท่าที่ผู้บรรยายประมวลได้มีด้วยกัน3ความหมายคือ ประการที่1มาจากภาษาบาลีว่าไสยะดีกว่าประเสริฐกว่าคำว่าไสยศาสตร์ท่านจึงแปลว่าความรู้ที่ประเสริฐกว่า ความรู้ที่ดีกว่า เพราะคนโบราณได้ใช้ความรู้เหล่านี้เป็นกำลังใจในการต่อสู้กับภัยทั้งหลาย เวลามีการรบราฆ่าฟันกัน เวลามีโรคภัยไข้เจ็บ หรือเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ไม่สบายใจ เป็นทุกข์กังวลใจ ก็ได้ใช้ศาสตร์นี้เป็นการช่วยเหลือ จึงถือว่าเป็นศาสตร์ที่ประเสริฐกว่า ที่ดีกว่าศาสตร์ทั่วไป ประการที่สองมาจากภาษาบาลีว่าไสยะหรือไสยา การหลับการนอน ไสยศาสตร์ท่านจึงแปลได้ความว่าศาสตร์แห่งการหลับไหล หรือศาสตร์ของผู้หลับ ซึ่งตรงกันข้ามกับพุทธศาสตร์ที่แปลว่าศาสตร์แห่งผู้ตื่น ท่านอธิบายความไว้ว่าคนที่หลงงมงายอยู่กับไสยศาสตร์นี้จะไม่มีวันบรรลุมรรคผลนิพพานได้เลย ประการที่สามมาจากคำว่าไสวะ ซึ่งก็หมายถึงพระศิวะเจ้า ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งศาสนาพราหมณ์ เพราะท่านเชื่อว่าไสยศาสตร์มีต้นเขามาจากคัมภีร์อาถรรพ์เวทในศาสนาพราหมณ์ ประเภทของไสยศาสตร์ ท่านผู้ฟังครับคนเขมรใช้ไสยศาสตร์ทุกลำดับชั้นฐานะทางสังคม และมีหลากหลายรูปแบบมาก แบ่งได้3กลุ่มใหญ่ๆคือไสยศาสตร์เพื่อการรักษา ไสยศาสตร์เพื่อการป้องกัน และไสยศาสตร์เพื่อการทำลาย 1. ไสยศาสตร์เพื่อการรักษา ไสยศาสตร์ประเภทนี้มักเรียกว่าไสยศาสตร์ขาว เนื่องจากเป็นประโยชน์ต่อผู้คนทั้งหลาย ส่วนมากมักจะเป็นการใช้วิชามนต์คาถา ร่วมกับการใช้สมุนไพรต่างๆ ในการรักษาโรค เพราะคนเขมรเชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นได้ด้วยสาเหตุ 3 ประการคือ 1. เป็นโรคแท้จริง เช่นไข้จับสั่น ไข้หวัดฝีดาษ 2. โรคที่เกิดจากการทำของใส่ เช่นผีปอบสิง ถูกปล่อยของเข้าตัว ถูกทำร้ายด้วยไสยศาสตร์ต่างๆ เป็นต้น 3. โรคที่เกิดจากภูตผีปีศาจเช่น ทำให้บ้า เสียสติ ปวดท้อง จุกเสียด พูดจาไม่รู้เรื่อง เป็นต้น หมออาคมที่รักษามักจะเอาวันเดือนปีเกิดของคนป่วยมาตรวจดูชะตาราศีก่อน ดูสมุฏฐานของโรคนั้นๆ แล้วจึงทำการรักษาด้วยการใช้คาถา หรือสมุนไพรประกอบตามวิธีการที่เรียนมา ตัวอย่างเช่นเมื่อผู้หญิงเริ่มตั้งครรภ์ หมอยาโบราณจะให้กินยาสมุนไพรเพื่อบำรุงเด็กในท้อง และสามีต้องไปหาหมออาคม ให้จารยันต์คาถาลงบนแผ่นตะกั่ว ม้วนมัดกับเชือก เป็นตะกรุดให้ภรรยาที่กำลังท้องคาดเอวไว้ เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจ หรือไว้สำหรับให้เด็กห้อยคอหลังจากคลอดแล้วก็ได้ 2. ไสยศาสตร์เพื่อการป้องกัน ไสยศาสตร์ในด้านนี้ใช้ในการป้องกันภัยต่างๆ ที่เกิดจากภูตผีปีศาจ จากโจรผู้ร้าย จากข้าศึกศัตรู มักเป็นคาถา อาคมคงกระพันชาตรี ยิงไม่ออกฟันไม่เข้า หนังเหนียว มีการใช้ตะกรุดผ้ายัน เสื้อยัน สักยัน รวมไปถึงการใช้ว่าน หรือสัตว์บางชนิดมาประกอบร่วมด้วย 3. ไสยศาสตร์เพื่อการทำลาย ไสยศาสตร์ด้านนี้มักถูกเรียกว่าไสยศาสตร์มนต์ดำ เพราะมีความชั่วร้ายแฝงอยู่ และใช้เพื่อให้คนอื่นได้รับความทุกข์ทรมาน จนอาจถึงแก่ชีวิตได้ เช่น เสกกรรไกรเงินกรรไกรทอง หรือหนังวัวหนังควายเข้าท้อง ใช้ควายธนูทำร้ายคนอื่น ซึ่งศาสตร์ประเภทนี้น่าจะสนใจที่จะเรียนรู้ให้เข้าใจ มากกว่าที่จะเรียนรู้เพื่อนำไปใช้ เนื่องจากเป็นศาสตร์ด้านมืด เป็นศาสตร์ต้องคำสาป ถ้าใครได้เรียนรู้และนำไปใช้ จะทำให้ชีวิตไม่มีความเจริญรุ่งเรือง ทำสิ่งใดจะติดติดขัดขัดไปหมด ท่านผู้ฟังครับนอกจากนี้ โบราณอาจารย์ยังกล่าวไว้ว่า ผู้ที่เรียนวิชาในด้านนี้ภายใน1 ปี ถ้าไม่ได้ปล่อยของออกไปทำร้ายคนอื่น มนต์ดำนั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายคนในครอบครัวตัวเอง เช่นทำให้เจ็บป่วยหนัก ป่วยเรื้อรัง ผอมแห้งแรงน้อย ทำการงานไม่ได้ ทำมาค้าขายไม่ขึ้น ทำให้ปัจจุบันคาถาด้านนี้จึงมีผู้สืบทอดน้อยลงไป ทางในเขมรกัมพูชา และเขมรถิ่นอีสานล่างของไทย การเรียนวิชาอาคมทั้งหลายของเขมรนั้น มีข้อกำหนดไว้ว่า ถ้าเริ่มเรียนวันพุธหรือวันจันทร์จะเรียนไม่สำเร็จ ถ้าเริ่มเรียนวันอาทิตย์หรือวันศุกร์จะสำเร็จปานกลาง แต่ถ้าเริ่มเรียนวันเสาร์หรือวันอังคารจะสำเร็จสมประสงค์ทุกอย่าง และสามารถจำมนต์อาคมต่างๆได้จนถึงวันตาย ข้อห้ามต่างๆของผู้เรียนมนต์ดำ วันขึ้นและแรม7 ค่ำห้ามกินมะพร้าว ขึ้นและแรม12 ค่ำห้ามกินเผือก ขึ้นและแรม3 ค่ำห้ามกินผักที่เป็นใบไม้ในป่า ขึ้นและแรม9 ค่ำห้ามกินน้ำเต้า มิฉะนั้นคาถาอาคมจะเสื่อม และข้อห้ามนี้ก็เป็นข้อห้ามที่ต้องถือตลอดชีวิตเช่นกัน วิธีแก้คุณไสยมนต์ดำด้วยตัวเองเมื่อดวงตก ท่านผู้ฟังครับโบราณอาจารย์ได้แนะวิธีในการสังเกตอาการโดนคุณไสยมนต์ดำ คนที่โดนคุณไสยมนต์ดำจะมีอาการเหม่อลอย ไม่มีสมาธิ ขี้หลงขี้ลืม ไม่มีแรง เหนื่อยง่าย มีอาการใจสั่นแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ปวดเนื้อปวดตัว เมื่อยและชาตามบริเวณต่างๆ มีอาการทางร่างกายที่ผิดไปจากเดิม เช่นร้อนร้อนหนาวหนาวตลอดเวลา จุกเสียดแน่นบริเวณหน้าอก และบริเวณอื่นๆ แต่เมื่อไปหาหมอแล้วไม่สามารถหาสาเหตุของอาการเหล่านี้ได้เลย อารมณ์ที่เด่นชัดก็คือ ใต้ตาดำคล้ำ เหมือนคนไม่ได้นอน แววตาดูแข็งกร้าว ตาขวาง ตาดุแบบไร้แววตา อารมณ์มักโมโหร้าย อารมณ์แปรปรวน ไม่เป็นตัวของตัวเอง แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน บางคนอาจจะใช้อารมณ์และคำพูดที่รุนแรง ทั้งที่ปกติแล้วเป็นคนใจดีใจเย็น มีอาการคล้ายๆประสาทหลอน มักได้ยินเสียงแปลกๆ หรือเสียงที่คนอื่นไม่ได้ยิน เชื่อฟังหรือหลงไหลคนบางคนมากเป็นพิเศษ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย วิธีแก้คุณไสยเมื่อโดนมนต์ดำ ประการที่หนึ่งแยกแยะอาการ ก่อนอื่นเลยควรยึดหลักวิทยาศาสตร์ก่อน หากมีอาการควรไปปรึกษาแพทย์แผนปัจจุบันเพื่อวินิจฉัยโรค บางครั้งเราอาจคิดไปเองว่าโดนของ ประการที่สองพกเครื่องรางของขลัง ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดหรือเบี้ยแก้คุณไสย ซึ่งเป็นหอยที่บรรจุปรอทไว้ภายใน นอกจากนั้นควรนำไปปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ที่มีวิชา ก็เชื่อกันว่าจะช่วยป้องกันของเข้าตัวได้ รวมถึงช่วยแก้คุณไสยได้ ประการที่สามอาบน้ำมนต์จากวัด นำน้ำมนต์จากวัดมาผสมน้ำอาบเป็นประจำทุกวันจนกว่าอาการจะดีขึ้น หรือหากอาการหนักมากจะนำมาต้มผสมน้ำดื่มก็ได้ ประการที่สี่ปรึกษาพระผู้มีความรู้ เพราะความเชื่อเรื่องวิธีแก้คุณไสยสืบทอดต่อกันมาจากโบราณกาล และยังมีผู้ที่มีวิชา หรือมีความรู้เรื่องราวแก้อาการเหล่านี้ โดยส่วนใหญ่การแก้คุณไสยโดยพระที่มีวิชาหรือความรู้มักใช้บทสวดหรือพระคาถาที่มีพลังพุทธคุณ ท่านผู้ฟังครับใครที่รู้สึกว่าตัวเองโดนของ ก็ลองนำวิธีแก้คุณไสยมนต์ดำนี้ไปใช้กันดู แต่อย่างไรก็ตามต้องปฏิบัติตัวเป็นคนดี ทำดี คิดดี พูดดี ไม่คิดร้ายกับใคร สุดท้ายความดีของเราก็จะเป็นเกราะป้องกันสิ่งร้ายๆ ก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้ เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ